สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.2 นะคะ เดี๋ยวขอเข้าใหม่ให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นหน้าตาอย่างไง เนาะ No. หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต้องเปลี่ยน skin ก็ต้องรอโหลดหน่อย ก็มี skin แบบ ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเหมือนกันเนาะ ส่วนตรง setting นะคะ ก็ มันน่าจะอธิบายไม่หมดหรอกนะ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง เนาะเต็มเลย ตรงนี้ก็มีแบบ อันนี้ยังไม่เคยลองใช้นะคะ เดี๋ยวมาดูของที่มีในนี่กันเลยนะคะ ต้องรอดูด้วย นี่นะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้นกแก้วที่แป้งเลี้ยงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ของนะ ถ้าเห็นตรงสีขาวๆ แบบเนี้ย เนี่ย เห็นสีขาวๆที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงขอบๆนะคะ ให้คุณลองกดเข้าไป มันก็จะมีของเพิ่ม มีตั้งหลายอย่างเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวแป้งก็แบบคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวสมมติเข้ามาตรงนี้ จะเห็นว่านกแก้วเกาะหลังได้นะคะ ถ้าสมมุติอยากให้มันเลิกเกาะก็กระโดด เฮ้ เออแหลก โอ้แหลกมากเลยนะเนี่ย นกบางตัวก็จะบินไปอย่างนี้เองนะ เดี๋ยวอยู่รวมกันเป็นฝูงอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ เท่าที่ทุกคนรู้อะมันคือไอ้นั่น เออ ว้าย ตายห่า นกกู สีฟูซะด้วย มีตัวใหม่ ของเรานี่นะ ส่วนกล่องนี้ก็เป็นแผ่นซีดีนะคะ ใครเล่นในคอมก็รู้ว่าแผ่นไอที่เหมือนจะแบบพังๆนี่มันคือแผ่นอะไรนะคะ สมมติใส่แผ่นนี้ไป นกก็จะเต้นนะคะ ดูดิ <laughs> น่ารัก น่ารักมาก ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็น ตรงปรับแบบเห็นไหม ข้างบนตรงนี้ข้างๆตรงปุ่มแชทเนี่ยสามารถ ใส่ skin ในตัวได้เลย ส่วนตรงนี้ก็ แชทเหมือนแบบเงินนะคะ แต่ก็มีแบบ สมมติเซตนู่นนี่นั่นด้วยนะ คือไม่ต้องไปนั่งพิมพ์อะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ ก็คือ เขาเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้ก็ รู้อยู่แล้วเนาะใครที่เล่นในคอม หรือใครที่ดูคนที่เขาเล่นเกมในคอมกันอ่ะ อันนี้ก็กระจกสีที่ทุกคนรอคอยเลยว้าว ส่วนตรงนี้นะคะ นกแก้ว นกแก้วนะคะ ถามว่าใช้อะไรก็ใช้เมล็ดนะคะซีด นั่นเอง เพื่อให้นกแก้วรักเราเป็นนกของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือพลุ เดี๋ยวลองเล่นไม่เคยเล่น ว้าว ไหนวะ เอิม เยอะ เอิม อ๋อ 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 ใช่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  อันนี้มันเป็นอันแรกนะ มันเป็นอันแรกที่ใช้ อันนี้ต่างหากนะ ว่าแล้วต้องอันนี้นะคะ ว้าว ดีดีดี อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ที่ไว้ คราฟพลุนั่นเอง นกก็ยังใส่หัวใส่หาง เฮ้ย อ๋อ อ๋อ เราขี่นกอยู่ นี่ก็ตอนนอนก็จะเห็นตรงนี้นะคะ มีสองปุ่ม อ๋อ มันจะเหมือนว่าเป็นปุ่มเวลาพิมพ์ตอนนอน หรือเซตนู่นนี่นั่นได้เนาะ แล้วตรงนี้นะคะก็ เป็นสมุดเราสามารถเขียนได้จริงๆนะคะ แค่กด แค่ทำค้างไว้แบบนี้เหมือนจะทุบบล็อกอะแต่ไม่ได้ทุบ เออ เนี่ยนะ แป้ง สามารถเขียนแบบนี้ ก็มีหลายหน้าเลย บายนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ้า เออ ก็วันนี้ก็จะบอกวิธีคราฟด้วยนะคะ สมมุติ อันไหนคราฟไม่ได้มันก็ไม่บอกเนาะ สมมุติหนังสือแล้วกัน วิธีคราฟก็จะเป็นประมาณนี้ พลุ ก็ แบบนี้ ถือว่าครั้งนี้เป็นอัปเดตที่ รอคอยมาก คือข่าวสารการอัปเดตครั้งนี้มันใหญ่โตอ่ะ มันใหญ่โตผิดปกติอ่ะเนาะ คือแบบนั่งรอคอยนาน มากกว่าจะได้ข่าวสาร กว่าแบบเกมมันจะออกอะ ตัวเป็นๆออกมาแบบนี้ โอ้ ดีใจสุดๆเลย คือกระจกสีแต่ก่อนแป้งก็จะเวลาแป้งจะเล่นนะคะ แป้งก็จะต้องไปนั่งลง add-on นั่งลง mod โอ้ยเนาะ คือแบบ เดี๋ยวก็มีบั๊กบ้าง เดี๋ยวก็มีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะก็ไม่มีบั๊กอะไรแล้วนะ เย้ เย้ เสียงดนตรีมันเบามากเลยนะ ขอแผ่นซีดีสักแผ่นค่ะ โอ้ย โห ส่ายหัว หนูไม่ทำแล้วค่ะ ส่ายหัว ส่ายหัว หนูไม่ทำแล้วค่ะ โอ้โห น่ารัก <laughs> ก็อันนี้ก็จะมีบั๊กนิดหน่อยนะคะ สำหรับ ขอเรียกเป็นแบบ ธง ธง ธงอะไรก็ได้หรอกเนาะ แต่มันเหมือนผ้าม่านดีนะ เวลาเราเล่นเอาชีวิตรอดเราก็ใช้นี่เป็นผ้าม่านแทนได้ เนี่ยมันจะมีบั๊กเห็นไหม เห็นรอยไหมล่ะ เนี่ย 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 เห็นบั๊ก มันมีบั๊กหนึ่งนะ เออ ใช่ บั๊กของอันนี้ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวขอพิมพ์เอาแล้วกันนะคะ นี่นะคะ จะเป็นบั๊กของผงกระดูก อ้าว ไม่บั๊กแล้วเหรอ อ้าว เมื่อกี้ยังบั๊กอยู่เลย What the fuck มันบั๊กอะไรของมึง เออ น่าจะเป็นบั๊กเพราะตอนแรกๆ เริ่มมั้ง เหมือนเครื่องเราปรับตัวไม่ทันอะไรประมาณนี้ คือบั๊กที่ว่านี่ก็คือแบบ จะว่าไงดีล่ะ มันแบบ พอใช้ตรงนี้แล้วมันจะกระตุกอะ พอใช้ตรงนี้แล้วมันคือแบบหายอะ ต้องมันค้างไปเลยอะ นี่นะคะ ก็นกเราก็สามารถ teleport ได้นะ ก็เหมือนสัตว์ทั่วไปที่เราเลี้ยงอะ สามารถ teleport ได้ สมมุติ เห็นไหม <laughs> เป็นฝูงเลยจ้า สมมุติหมาก็สามารถ teleport ได้ คือเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงอะ ยกเว้นม้าที่ teleport ไม่ได้ โอ้ no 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 water clear ว้าว อากาศดีแล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะมาสร้างแบบการ์ตูน อุ้ย บั๊ก <laughs> บั๊กอีกแล้วจ้า คือแบบอาจจะมาสร้างการ์ตูน ไม่งั้นก็มาสร้างแบบเอาชีวิตรอดเนาะ เอาชีวิตรอดบางครั้งก็ขี้เกียจนะ แต่ถ้าจะสร้างขอตั้งชื่อโปรเจกต์ก่อนเนาะ งั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ